โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ผมครับกับมาลูกคนดีคนเดิมนะครับวันนี้เรามาอยู่ใน FiveM เช่นเคยครับผม วันนี้เราก็จะมาแจก setting นะครับผมสำหรับคอมต่ำนะครับ โอเคดู FPS ซ้ายบนได้เลยนะครับก็คือ100เฟรมนะผมอยู่คนเดียวนะดูดิ อันนี้คือไม่มี mod เลยนะครับก็คือแบบว่าธรรมดาชิวๆเลยนะครับผม ไม่ได้ลง mod หรือว่า Citizen อะไรทั้งนั้นนะครับดูดิ อ้าว drop แล้วครับโอเค แล้วเมื่อกี้ก็ขึ้นไปถึง100เฟรมไปนะครับผม ดูครับดูซ้ายบนได้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือตอนเราอยู่คนเดียวนะครับแต่เราจะไปดูตอนที่ เราอยู่ตรงโซนัวนะครับผม โซนัวตอนนี้ก็คือ เข้าผิดมิตินะครับตัวที โอเคแล้วตอนนี้คือ นี่เราอยู่ใน โซนัวครับ50 60 70นะผม ก็คืออาจจะขึ้นกว่านี้นะครับถ้าไม่ได้อัดคลิปนะ ดูนะครับอันนี้คือคอมต่ำนะผม ดูนะครับ
คนก็ พากันกลับแล้วก็พากราบลาตาโง่แล้วก็พากันกลับมาก่อนที่จะกลับ ตาโง่ก็เรียกแม่ใหญ่เข้าไป
โอ้ยตายโอเคครับ ครับอันนี้ก็คือแบบว่าอยู่ในโซนนัวนะผมอันนี้คือผมอัดคลิปด้วยนะถ้าไม่อัดคลิปก็คือ วิ่งถึง 70-80 เลยนะผม
มาปุ๊บโอ้ตอนนี้งานใหญ่เลยเรียกรวมญาติ แม่ใหญ่ก็เรียกรวมเลยลูกมีกี่คนหลานมีคนญาติทุกคนที่รู้จักมีกี่คน คนนู้นไปหาผ้าคนนี้ไปหาเทียน
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรง เรียกว่าอะไรอะ ตัวคนอยู่เยอะๆนะครับผมลิมโบนะครับลิมโบครับ30เฟรมครับผม โอเคตอนนี้ map ไม่โหลดนะ โอเคลิมโบ40ครับผมถ้าไม่อัดคลิปก็ เยอะกว่านี้นะ ครับผม นี่คือสำหรับคนคอมต่ำนะไม่เน้นภาพสวยนะครับผม คอมต่ำไม่เน้นภาพสวยก็ใช้ setting นี้ได้เลยนะ โอเคครับ นี่นะดูดิ50ชิวๆนะผมกลับไปโดมเหมือนเดิมดีกว่า ตรงโดมน่าจะได้ FPS เยอะสุดนะเพราะว่ามันเป็นแบบที่เล็กนะครับผม นี่นะ100เฟรม90คนเดียวนะ ดูดิโอ้โหลั่นจัดแล้ว FPS Setting จะเป็นแบบว่า Setting แบบ normal หมดนะครับ นี่นะ ปรับเป็น normal หมดนะครับว่าปรับอันนี้ขึ้นมาก็ได้นะ มันก็จะ FPS ก็จะลดลงหน่อยนะครับ นี่คือ setting ของผมนะครับ นี่นะ เห็นไหมข้างล่างจะเป็น x2 แล้วก็ off off นะครับ ตัวครับ ปิดเงานะครับผม normal หมดนะ โอเค ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ถ้าใครแบบว่าการ์ดจอแบบว่ามีแรมเยอะหน่อยก็ปรับขึ้นมาได้นะ ให้มันลง map โหลดเร็วนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ผมจะปรับเป็น 4 3 แล้วก็คือผมคิดว่าอันนี้มันแบบว่ามันลดการทำงานของเครื่องคอมเรานะครับผม ก็เลยต้องใช้เป็นอันนี้นะครับ ก็ที่จริงผมปรับให้เป็นแบบนี้ได้นะ แต่ว่าปรับแบบนี้ FPS ดีสุดนะครับ โอเค แล้วก็ปรับเป็น full screen นะผม นี่เลยนะ เฮิร์ตก็เอาเยอะสุดที่เราทำได้นะครับ โอเค นี่ครับ นี่คือเราปรับภาพขึ้นมาให้มันเป็นแบบว่าดีหน่อยก็จะเป็นได้สัก 60 นะผม 70 นี่หลังนี้เลยนะสำหรับคอมต่ำนะผมก็ชิวๆนะเดี๋ยวเอามีคนมาด้วยเดี๋ยวตีโชว์เลยครับ เฮ้ยตัวมันเป็นอะไรอะแห่ไม่จม อะไรวะเป็นที่อะไรนะโอเคแตกนะครับก็ประมาณนี้นะโอเคถ้าผมแอดคลิปก็คือมันจะพุ่งกว่านี้นะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมใช้การ์ดจออัดคลิปไงก็เลยแบบว่าน้อยหน่อยนะ คือแบบ boost FPS ได้เลยนะครับ ไม่มี mod นะครับผม แต่ว่าเป็นแค่ setting นะไม่ปั๊มยาด้วยโอ้โหขี้หลังด้วยไอ้เหี้ยว่าจัดประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดการทำงานของการ์ด CPU นะครับ ก็ 90 นะครับผม 100 ทุกอย่าง 100 นะครับ โอ้โห ไม้ลั่นจัดครับ เดี๋ยวไม้ลั่นจัดอะตัวเฮี้ยนเป็นเฮี้ยอะไรวะ รถไปที่กูอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอากูตาย โอเคครับประมาณนี้นะ setting ของผมผมก็จะแจกไว้ ตรง Discord นะครับผมเข้ามา เอากันได้นะ วิธีลงผมจะเอาให้ท้ายคลิปนะครับวิธีลงนะ ไม่ตาย หรือว่าไม่ตาย โอเคไม้ลั่นจัดนะครับผม โดนหัวก็คือตาย โอ้โหเพื่อจัด setting นี้ผมว่ามันทำให้หัวแข็งเลยนะคิดว่านะ เอากูตาย ไม่ทำหมุนเล่นเลย ประมาณนี้นะ setting ไม่ปั๊มยาด้วยโอ้โห จะใช้ไหมนะอนาคตซะหน่อย ไม่ปั๊มยาเลยวะ เชนเวอร์จัด ไม่ปั๊มยาก็ตายดีไม่ปั๊มยาก็ตายดี ลั่นๆนะผม setting เวอร์เวอร์ เดี๋ยวผมจะแจกไอ้ panel ไว้ให้นะครับ คลิปหน้าแล้วกัน panel แบบว่าทำให้เน็ตดีขึ้นนะ ประมาณ ตาย ตาย ตัวแข็งเอา ตาย ตาย อุ๊ย นึกว่าจะตายซะละ หมุนเอ้ยกดผิด มันไม่ปั๊มยาไว้แค่นี้ ปั๊มยาเป็นปะเนี่ยฮัลโหลให้หนุ่ม ใช้ทรงผมเหมือนใครคุ้นๆไหม ทรงผมคุ้นจัดเอาหายไปละโอเค ก็ประมาณนี้นะพอดู เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยวผม ก็ติดตามไว้แล้วกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ